สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี เอฟ ซี ผู้ชมผู้ติดตามทุกๆท่านนะคะ วันนี้กลับมาพบกับณัฐเพชรยนต์นะคะ วันนี้ณัฐจะมาอัปเดตสต็อกรถอันติสให้ได้ชมกันนะคะ ต้องบอกก่อนว่าอันติสเนี่ยเป็นรุ่นที่ขายดีที่สุดสำหรับเพชรยนต์เลยนะคะ ส่วนมากนะคะรถที่เข้ามาเนี่ยจะเป็นรถหน่วยงานปลดระวางนะคะ แต่ก็มีให้เลือกหลายรุ่นหลายหน้านะคะ ใครที่สนใจนะคะ ติดต่อกันเข้ามาได้นะคะ เบอร์โทรนัดนะศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า แปด เจ็ด นะคะ เบอร์นี้ add ไลน์เข้ามาได้เลยนะคะ ณัฐยินดีช่วยทุกคันดันทุกเคสนะคะ หรือว่าลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะ เรามีบริการไฟแนนซ์วิ่งเซ็นให้ถึงที่เลยนะ ใครที่สนใจห้ามพลาดนะคะสำหรับคันแรกนะคะ ลูกค้าคันนี้จะเป็นรถหน่วยงานปลดระวาง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ ได้เป็นโฉม minor change เรียบร้อยแล้วนะคะ จะเป็นรถปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ ราคาอยู่เพียง สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะ เป็นป้ายทะเบียนนี้เลยนะคะ ข้อดีของรถหน่วยงานนะคะ ลูกค้าก็คือเวลาที่เขาเข้าเช็คระยะนะคะ หรือว่าเลขไมล์ครบทุก หนึ่งหมื่น กิโลนะ เขาจะทำการเข้าเช็คระยะตลอดนะคะ หรือว่าถ้ามีการเปลี่ยนอะไรเปลี่ยนอะไรเนี่ย เขาก็จะเข้าศูนย์ตลอดเลยนะคะ ใครที่สนใจก็ห้ามพลาดนะคะ ถ้าเป็นสเปคโฉม minor change เนี่ยจะมีให้เลือกหลายหลายคันเลยนะคะ ลูกค้าส่วนมากเป็นรถหน่วยงานปลดระวางเข้ามานะคะ จะมีตั้งแต่ปี สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด ขึ้นมาเลยนะคะโฉม minor change นะ ใครชอบคันไหนนะคะ ก็ติดต่อกันเข้ามาได้ หรือว่าจะเป็นโฉมก่อนเปลี่ยนที่จะเป็นโฉม minor change นะคะ คันนี้นะ จะเป็นตัว หนึ่งจุดหก จี นะคะ ปี สองพันสิบหก ถ้าเป็นโฉมเนี้ยราคาจะอยู่ประมาณ เจ็ดสาม อ่า สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน ถึง สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะคะ ก็มีให้เลือกหลายรุ่นหลายแบบเหมือนกันเนาะ ก็ต่างกันที่เลขไมล์นะคะ คันนี้ก็จะเป็นรถหน่วยงานเช่นกันนะคะ แต่ว่าต้องแจ้งก่อนว่าป้ายทะเบียนเนี่ยไม่ได้เป็นป้ายนี้นะ เดี๋ยวเราเปลี่ยนให้ใหม่นะคะ เป็นหมวดกรุงเทพมหานครนะคะ รถทุกคันจะเป็นหมวดกรุงเทพมหานครหมดเลยนะคะ ใครอยากได้รถเรทผ่อนประมาณไหนก็ติดต่อกันเข้ามาได้นะคะ แต่บอกว่าอันติสเนี่ยเป็นรุ่นที่ขายดีที่สุดสำหรับเพชรยนต์เลยนะ หรือใครอยากได้สีขาวนะ คันนี้มีแค่คันเดียวเท่านั้นนะคะ คันนี้เป็นตัวอันติสนะคะ ลูกค้าโฉม minor change สีขาวสวยๆ ป้ายทะเบียนสวยด้วยนะ มีแค่คันเดียวเท่านั้นนะคะ ใครจองก่อนได้ก่อนนะคะ คันนี้จะเป็นตัว หนึ่งจุดหก จี นะคะ ลูกค้าปี สองพันสิบแปด นะ คันนี้ราคา สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ลูกค้า ได้เป็นรถสีขาวสวยๆเลยนะ มีให้เลือกหลายรุ่นหลายหน้าเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโฉม minor change นะคะ หรือว่าจะเป็นตัวก่อนเปลี่ยนเป็นโฉม minor change นะคะ หรือว่าใครที่มองหาโฉมหน้าแบนนะคะ ก็มีให้เลือกนะคะ คันนี้นะลูกค้าเป็นตัวอันติส หนึ่งจุดหก จี ปี สองพันสิบสาม นะคะ ราคา สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ลูกค้าเป็นโฉมหน้าแบนก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่น่าสนใจเลยนะคะ คันนี้จะเป็นรถบ้านนะ ไม่ใช่รถหน่วยงานนะคะ ลูกค้าจัดเต็มฟรีดาวน์ได้เช่นกันนะคะ หรือใครที่อยากได้ตัวติดแก๊สก็มีเช่นกันนะคะ คันนี้เลยนะ คันนี้จะใช้งานสองระบบนะคะ ติดแก๊ส ซี เอ็น จี นะคะ ลงเล่มให้เรียบร้อยนะ ใครสนใจก็ห้ามพลาดเลย รู้สึกว่าตัวแก๊สเนี่ยเขาเพิ่งติดมาประมาณปีเดียวเองนะคะ ลูกค้าก็ยังใช้งานได้อีกยาวๆเลยนะคะ เป็นรถบ้านนะคะ รถบุคคลนะสำหรับคันนี้นะคะ ใครสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้นะคะ คืออันติสเนี่ยต้องบอกก่อนว่ามีให้เลือกหลายคันเลยนะคะ ลูกค้า ราคาก็แตกต่างกันไปเนาะอยากได้เรทผ่อนประมาณเท่าไหร่แจ้งได้เลยนะคะ มีผ่อนเริ่มต้นเนี่ยอยู่ที่ประมาณ ห้าพัน เท่านั้นเองนะ ใครสนใจก็ติดต่อกันเข้ามาได้นะคะ เดี๋ยวไปดูแถวด้านในกันบ้างนะคะ ลูกค้าชอบคันไหนถูกใจคันไหนแคปหน้าจอแคปทะเบียนมาได้เลยนะคะ ลูกค้าณัฐยินดีให้คำปรึกษานะอันติสเนี่ยมีเยอะมากเลยนะคะ ลูกค้าต้องบอกก่อนว่าเครื่องยนต์ของเขาเนี่ยอึดถึกทนนะคะอะไหล่หาง่ายด้วยนะคะ คันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคันที่น่าสนใจนะ เป็นตัวอันติส หนึ่งจุดแปด อี นะคะ ปี สองพันสิบหก นะคันนี้ ปี สองพันสิบหก นะคะ มีทั้งเครื่องยนต์ หนึ่งพันหกร้อย หนึ่งพันแปดร้อย นะคะ ลูกค้า ตัวท็อปก็มีนะ เดี๋ยวนัดพาไปชมตัวท็อปกันด้วยนะคะ ลูกค้า อันนี้ก็จะเป็นตัว หนึ่งจุดหก จี ปี สองพันสิบสี่ นะคะ ลูกค้าได้เป็นสีน้ำตาลสวยๆเลยนะคะ ราคานะคันนี้อยู่ที่ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ผ่อนอยู่ประมาณ หกพัน กลางๆ เท่านั้นเองนะคะ มีให้เลือกเยอะเลยนะคะ ต้องบอกว่าอันติสเนี่ยเรามีเป็นคลังนะ อันนี้เป็นแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นนะคะ ของรถอันติสนะคะ ลูกค้า เพราะว่ามีเข้ามาใหม่อีกเกือบสิบคันเลยนะคะ เพราะว่าอันติสของเราเนี่ยขายดีนะ ขายดีอันดับหนึ่งเลยของเพชรยนต์นะคะ ลูกค้าเดือนที่แล้วเนี่ยปล่อยไปเกือบสามสิบคันนะสำหรับอันติสนะ ใครที่สนใจติดต่อเข้ามาได้นะคะ เดี๋ยวนัดพาไปชมตัวท็อปกันบ้างนะคะ ใครที่อยากได้อันติสตัวท็อปนะ มีเข้ามาแค่คันเดียวเท่านั้นนะคะ คันนี้เลยนี่ คันนี้จะเป็นอันติส หนึ่งจุดแปด วี นะคะ ลูกค้า ได้ฟังก์ชันครบเลยนะ ถ้าเป็นตัวท็อปสุดเนี่ยก็คือฟังก์ชันครบเลยนะคะ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์มีไฟตัดหมอกนะคะ ขอให้ชมรายละเอียดภายในคันนี้หน่อย คือเขามาครบจัดหนักจัดเต็มเลย มีเข้ามาแค่คันเดียวเท่านั้นนะ ใครสนใจคันนี้ห้ามพลาดนะคะ ติดต่อเข้ามาได้นะคะ ภายในของรถคันนี้นะ เป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้านะคะ ลูกค้า เบาะไฟฟ้าคู่หน้า ปุ่ม Engine Start พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน ได้หน้าจอด้วย Air Auto นะคะ มี Navi ด้วยนะคะ คันนี้นะ เป็นตัวท็อปสุดของอันติสเลย มีเข้ามาแค่คันเดียวเท่านั้นนะ ใครที่สนใจนะคะ ติดต่อกันเข้ามาได้นะคะ ลูกค้าช่วยทุกคันดันทุกเคสนะคะ สนใจคันไหนแจ้งมาได้เลย หรือว่าต้องการเรทผ่อนประมาณเท่าไหร่ก็ติดต่อมาได้นะคะ ลูกค้า เพราะว่าอันติสของเราเนี่ยเรทผ่อนนะคะ ถูกสุดอยู่ประมาณ ห้าพัน กลางๆนะคะ ลูกค้ามีรถให้เลือกมากมายนะคะ เป็นอาณาจักรเลยนะ ของเรา ย่านมีนบุรีนะคะ รถมือสองของเราเนี่ยเยอะมากๆเลยนะ ใครสนใจก็ติดต่อมาหาณัฐได้นะคะ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า แปด เจ็ด ณัฐเพชรยนต์นะคะ เบอร์นี้โทรเข้ามา แอดไลน์เข้ามาได้เลยนะคะ ลูกค้าประวัติเครดิตดีจัดเต็มฟรีดาวน์ได้นะ ผ่อนนาน เจ็ด ปี แปดสิบสี่ งวดนะคะ หรือว่าลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดนะ เรามีบริการไฟแนนซ์นะคะ วิ่งเซ็นให้ถึงที่เลย ใครที่สนใจห้ามพลาดนะคะ ติดต่อกันเข้ามาได้นะคะ ก่อนจากกันไปในวันนี้นะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ณัฐด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดในการอัปเดตนะคะ ในการลงคลิปนะคะ ให้ได้ชมกันในทุกๆวันเลย วันนี้นะต้องขอตัวลากันไปก่อน ไว้เจอกันใหม่อีกทีในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ